ไปเช่าอยู่
อ่าระวังระวังนะครับอ่าค่อยๆเดิน
เราเดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำ อ้าวพี่นนท์ทำอะไรนะ โอ้โหโอ้โหสนุกวะเนี่ย อ๋อรออ่างอาบน้ำน้ำเต็มอ่างใช่ไหม คุณเป็นยังไงบ้างครับคุณโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคโอ้โหโอ้โหนุ่มใช่ไหมพี่นนท์ อ่ะอันนี้ทำอะไรนะครับ
ตัวหนัง
ตัวหนอน ตัวหนอนไปไหนครับ
ไม่เที่ยว
ไปเที่ยว ว่ายน้ำอยู่เหรอครับ ใช่ครับ อ้าวบ๊ายบายหน่อยสิ
บ๊ายบาย
อะไรไหม กินอะไรอ่ะ
เป็นไก่
ไหนกินไก่แบบเนี้ย เดินมาทางนี้ลงมาทางนี้มันมันเป็นยังไงเหรอ พวกนี้มันเป็นอะไร นนท์ว่ายังไงนะ
เอาไปดูสิ
เออเอาไปแล้วมันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวจะ ไปดูสิ
มันน่าอะไรนะ
น้ำมัน
น่ารักอะไร
แน่นอนเอาไปดูสิ
เออน่ารักจังเลย พี่นนท์ทำอะไร อืมสนุกไหม อืม
ไม่ใจ ฉันนั้น ไม่นะไม่มี
มีมีเดี๋ยวแม่พาไปดูเดี๋ยวกันลูก
จะมีจับต้นไม้
มีต้นไม้
หน้าเขา
เออ ปิดก่อนเนาะเดี๋ยวแม่พาไปดูสระน้ำเนาะ ไปไหม
ไป
อ่า ไหน เป็นยังไงดีไหม
สบาย
อุ่นสบายเดี๋ยวต้องสระผมให้นนท์ด้วยเหรอ อืม
บางไทย
เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องขึ้นมาล้างตัวนะลูกอ่ะ
บางไทย
แชมพูครับ อ่าเดี๋ยวแม่นาเก็บของก่อนเนาะ นนท์ เป็นไงสนุกไหมเล่นฟองฟองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ โอ้โห ไหนเงยหน้ามายิ้มหน่อยสิ ทำอะไรครับ
ชนแพ้
ชงกาแฟ อืม ไหนเครื่องอุปกรณ์ชงกาแฟอยู่ตรงไหนครับ อ่า อ่า ที่ถือนั่นอะไรนะ
ที่
กาแฟ
ให้
อ่า แล้ว Coffee-mate อันไหนนะครับ
ที่ที่ไม่เอาดูนี่
อ่าฮะ Coffee-mate แล้วก็น้ำตาล เมื่อกี้บอกว่าชงกาแฟรสชาติเป็นยังไงนะครับ
แล้วจะหวาน
หวานหวานหวานเลยเหรอ
หวาน
อืม เคย เคย เคยเห็นใครกินกาแฟ
นอนได้ให้ว่างหวาน
พี่นนท์กินให้หวานหวาน อ่า
เดี๋ยวถึงเสียงโดนได้
อ่า ถ้าไม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเป็นอะไรนะ ลงสระว่ายน้ำไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวถึงโดนได้
อ่า ถ้าเปลี่ยนแล้วถึงจะลงได้เนาะ อย่าวิ่งไปใกล้นะคะ อืม แม่นนเดินอยู่ไกลๆนะครับ
นั่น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 เดี๋ยวเปลี่ยนผ้ากัน
อ๋อ ถ้าเปลี่ยนชุดถึงลงได้ โอเค
จึงจะอันใหญ่
ใช่ครับ ใหญ่ไหม
ใหญ่
อ่า เดินดูเลย เดินมาดูได้เลยลูก
นั่นนั่นนั่นจะเปลี่ยนผ้าก่อน
อ่า ต้องเปลี่ยนผ้าก่อนถึงจะลงได้ใช่ เปลี่ยนชุดก่อน ไง
นก
นก
มีมีใจใจตัว
หลายตัว
เขาบินเข้ามันจะไปตัว
อ่า อ่า ไปเลย ไปเลย เดินเล่นเลยครับ
ตัวอื่นต่อบ้าน
อ่า
หาตัวอื่นนะ
อ่า
อะไรอื่น มีมีใจขาน้ำตัวใหญ่
สระน้ำตัวใหญ่
โอ้ยน้ำน้ำ
อ๋อ อันเล็กอ่ะ อันเล็ก
น้ำ น้ำน้ำน้ำดิยาซาตอนนี้ติดลงได้
ใช่ ต้องเปลี่ยนชุดก่อนถึงจะลงได้
แล้วคือจอดเชือก
อ่า น้ำมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อะลูก
ถอดเสื้อ
อ่า อ่า
น้ำน้ำใหญ่อีกแล้ว
น้ำใสอีกแล้ว ใหญ่ไหม
ใหญ่ เดี๋ยวพี่น้องจะเปลี่ยนว่าจอด
เปลี่ยนชุดก่อนถึงจะลงได้
ลงได้
ทำไมเมียงเมียงฮะ เปลี่ยนผ้าก่อนดีกว่า ไม่มีปลา อ๋อ ปลามันหลับอยู่มั่งเช้าอยู่
ตอนเช้าอยู่
อ่าระวังระวังนะครับ อ่า ค่อยๆเดิน อืม
เราจะเดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำ นี่นนท์ทำอะไรอยู่นะครับ
ตอนจะเปียก
อ่า เดี๋ยวจะเปียกข้ามสะพานเนาะ
เปียกเลย
เปียกเลย
นั่น
อืม